สวัสดีครับทุกท่านผมบาสเทพบอลนะครับสวัสดี FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับที่ 15 มิถุนายน 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับก็เป็นรายการนะครับที่ยิ่งใหญ่ครับเงินรางวัลสูงที่สุดแล้วนะครับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับก็เป็นรายการจัดมาเป็นระบบใหม่ด้วยนะครับตัวผมนะครับช่องนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดให้เหมือนเดิมครับ3ทีมครับ3ทีมที่น่าเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันย้ำนะครับว่าไปแยกเน้นจัดหนักผมรับประกันผลกำไรให้กับ3ทีมที่ตัวผมได้คัดและก็นะครับหาบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ว่าจะไปในทางไหนในค่ำคืนวันนี้นะครับแต่ก่อนจะไปครับผมขอฝากครอบครัวไว้ก่อนเลยนะครับครอบครัวผมครับครอบครัวเทพบอล VIP ครับทีมงานของเรานะครับตัวผมบาสเทพบอลครับแล้วก็มีน้องเบนซ์เทพบอลเดอะนัทเทพบอลพี่เข้มเทพบอลและน้องจอร์จเทพบอลครับที่คอยให้แนวทางครับตลอดทั้งวันทั้งคืนในทุกๆวันครับฟินๆจุกๆทุกวันจริงๆนะครับเชิญชวนครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่มีครอบครัวกีฬาไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ผมขอฝากครอบครัวเทพบอลของเราไว้ให้ในทุกๆวันครับฟินจุกๆทุกวันวินๆกันทุกวันจริงๆนะครับในครอบครัวของผมปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์ผมมีทางเข้าอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมครอบครัว VIP เทพบอลของเราในทุกๆวันครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนนอกจากตัวผมแล้วครับมีทีมงานกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำมากมายสายฟุตบอลครับที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาผมจัดการให้ทุกกรณีเลย นะครับอันนี้คือคำยืนยันของผมนะครับก็จัดมาให้แล้ว3ทีมครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้น รับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเราไปที่สนาม TQL Stadium ครับก็ประเทศสหรัฐอเมริกาครับสนามกลางครับเป็นจากทางด้านของนะครับบาเยิร์นมิวนิกครับจากเยอรมันครับจะเจอกับทางด้านของโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 23 นาฬิกาบ้านเราครับความได้เปรียบนะครับต่างประเทศมองว่าบาเยิร์นมิวนิกได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวบังคับชนะถึง5ประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับก็4ประตูคือหูแหว่ง5ประตูคือกินเต็มนะครับเจอทั้ง2ทีมครับไม่เจอมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการอยู่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับหลังจากนะครับก็ก่อนปิดฤดูกาลไปบาเยิร์น5นัดหลังครับเอาชนะคู่แข่งถึง4เกมเสมอ1เกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรเลยก็เป็นแชมป์บุนเดสลีกาผลล่าสุดนะครับในลีกของพวกเขาครับส่วนโอ๊กแลนด์ครับ5นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง3เกมเสมอ1แล้วก็แพ้1เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกก็ขนกันมาเต็มกำลังเหมือนกันนะครับในค่ำคืนนี้สำหรับนะครับก็เวงซองกอมนีก็จัดชุดใหญ่ลงสนามแน่นอนครับพวกคิลลี่โกมองครับแฮร์รี่เคนยาเมลมูเซล่าครับไมเคิลโอลิเซ่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางด้านฝั่งของโอ๊กแลนด์นะครับก็มากันครบเหมือนกันพวกเกลาดกาลิก้าพวกนี้ไมเคิลเบแวนพวกนี้ครับก็พร้อมจัดลงสนาม เต็มร้อยเหมือนกันในค่ำคืนวันนี้ครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับอาจจะแปลกหน่อยและอาจจะค่อนข้างสูงเกินไปหน่อยนะครับแต่ผมอยากให้มองทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไป นะครับจริงอยู่ครับเปิดมาเยอะจริงๆต้องบังคับชนะถึง5ประตูขึ้นไปครับแต่นะครับบาเยิร์นมิวนิก ตัวผู้เล่นนะครับสูงระดับสูงกว่าเยอะทีเดียวนะครับและไม่เคยเจอกันมาก่อนผมคิดว่าและแวงซองวันนี้น่าจะจัดชุดใหญ่ชุดเต็มระบบอยู่แล้วสำหรับบาเยิร์นมิวนิกผมคิดว่ามีแน่ๆครับด้วยแบบว่าทีมห่างกันขนาดนี้นะครับสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเป็นนัดแรกด้วยนะครับมองว่ายังไงบาเยิร์นเอาชนะขาดได้นะครับถึง 5-6 ประตูเผลอๆ 7-8 ประตูมีให้เราเห็นแน่นอนเลิกเชียร์บาเยิร์นไปเถอะครับถึงอาจจะแบบว่าได้เปรียบคู่แข่งเยอะขนาดนี้เกินไปหน่อยแต่ผมคิดว่ามั่นใจว่าบาเยิร์นจะทำได้นะครับไม่งั้นไม่เปิดมาขนาดนี้หรอกเชื่อเคียงด้านของบาเยิร์นครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับเราไปที่สนามโรสโบว์สเตเดียมในประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันครับเป็นด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะเจอกับทางด้านของแอตมาดริดครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นทีมนะครับแชมป์ยุโรปนะครับก็ปีหนล่าสุดเลยที่ผ่านมานะครับก็วันนี้นะครับคิกออฟกันเวลา 2:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับได้เปรียบครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มก็ได้1ประตูคือ1มุม2ประตูคือเฮเต็มๆนะครับเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นปี 2024 ปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้กับแอตมาดริดมา1-2นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับอย่างปารีสฟอร์มดีครับ5นัดหลังเอาชนะแข่ง5เกมรวดนะครับไม่แพ้ไม่เสมอใครมีฟอร์มที่ดีมากเช่นเดียวกับแอตมาดริดครับใน5นัดหลังเอาชนะแข่งถึง4เกมเสมอแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นก็มีฟอร์มที่ดีอยู่แล้วสำหรับแอตเลติโกมาดริดในตอนที่ผ่านมาก่อนจบฤดูกาลนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของเปเชครับเจ้าของแชมป์ UCL ล่าสุดนะครับของทางด้านหลุยส์ลิเก้นะครับก็ขนกันมาครบเหมือนกันนะครับวันนี้กอนเซโลลามอสพวกนี้ครับดูเอนะครับคารัสเคเลียมากันพร้อมหน้าพร้อมตาครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันสำหรับลูกทีมของหลุยส์ลิเก้ในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางด้านแอตมาดริดนะครับก็ของซิเมเน่จัดมาพร้อมหน้าพร้อมตาเช่นเดียวกันนะครับอูเลียนอาร์วาเลสอองตวนกิตมันครับคอเนอร์กาลาเกอร์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้อยากให้มองทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมากกว่า นะครับจริงอยู่ครับเปเชได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นแชมป์ยุโรปด้วยฟอร์มการเล่นดีครับแต่แอตมาดริดก็คงเส้นคงวาเหมือนกันฟอร์มช่วงหลังแล้ววันนี้ขนผู้เล่นมาพร้อมหน้าพร้อมตาพอสมควรทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็เป็นรายการชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคนแรกของพวกเขาด้วยนะแบบว่ามาจัดแบบรายการใหม่ในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะกินกันไม่ลงในเกมแรกครับผลเสมออาจจะมีผลมากที่สุดในตอนนี้นะครับเลือกเชียร์ด้านของแอตเลติโกมาดริดครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3ครับคู่ปิดท้ายเรามาปิดท้ายที่สนามนะครับเมไลฟ์สเตเดียมครับประเทศสหรัฐอเมริกาครับเป็นทางด้านของนะครับ พาเมรัสนะครับจากประเทศบราซิลจะเจอกับทางด้านของปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 5:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าทั้งคู่ครับเสมอไหนเสมอกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับทั้งคู่ไม่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดครับอย่างพาเมรัสครับ5นัดหลังเอาชนะแข่ง3เกมแพ้2เกมครับใน5นัดหลังสุดก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ใน ระดับกลางๆนะครับส่วนปอร์โต้ครับชนะ 4 แพ้ 1 เกมครับถือว่ามีฟอร์มที่ดีเหมือนกันนะครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทั้งคู่เลยนะครับจัดชุดใหญ่พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ก็เต็มร้อยทั้งคู่นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์ แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ครับอยากให้มองทางด้านของพาเมรัสมากกว่า นะครับจริงอยู่ครับเล่นในสนามกลางก็จริงแต่ปอร์โต้มีชื่อเสียงนะครับมากกว่าทางด้านของพาเมรัสอยู่แล้วนะครับในยุโรปที่เรารู้กันนะปอร์โต้ก็มีชื่อเสียงนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นก็น่าจะดูดีกว่าทางด้านพาเมรัสเหมือนกันแต่นะครับระบบการเล่นของพาเมรัสทีมชั้นนำจากบราซิลครับไม่เป็นรองอย่างแน่นอนระบบทีมดีนะครับเกมดีฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ได้ด้อยกว่าปอร์โต้ด้วยคิดว่าสู้กันมันนะครับมั่นใจนะครับว่าวันนี้นะครับทางด้านพาเมรัสนะครับปิดประตูแพ้ครับอย่างน้อยคือเสมอนะครับหรือชนะได้ด้วยซ้ำไปเลือกเชียร์ด้านของพาเมรัสครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุป 3 ทีมนะครับที่น่าเลือกเชียร์สำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ที่ผมคัดมาให้ครับเลือกเชียร์ด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับแอตเลติโกมาดริดและปิดท้ายด้วยพาเมรัสครับเป็น 3 ทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC บาสเทพบอลทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นครับซึ่งมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้นะครับแล้วฝากกันไว้ครับอยากได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าหน้าช่องครับทุกๆท่านเลยนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับมีทางเข้าครอบครัวเทพบอล VIP ของเราอยู่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับก็คุณได้รับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันฟินๆจุกๆทุกวันอย่างแน่นอนอันนี้ผมรับประกันนะครับฝากกันไว้ก็จิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ